เมืองอันเหน็บหนาว เรามักจะเห็นสิ่งที่เรียกว่าความดีงามหรือสิ่งชั่วร้ายผ่านหน้าหนังสือ แต่แท้จริงแล้วอะไรคือความดีงาม แล้วอะไรคือความชั่ว มันใช้กฎเกณฑ์อะไรมาวัด พวกเขามักกล่าวขานว่าผู้คนเป็นสัตว์ประเสริฐ แล้วทำไมผู้คนที่กล่าวอ้างนั้นก็ทำสิ่งชั่วร้ายล่ะ รบกวนท่านช่วยขีดเส้นบนกฎให้หน่อย บนกฎเกณฑ์ให้หน่อยสิ หรือมีเพียงแต่พระเจ้าเท่านั้นที่สามารถขีดกำหนดได้ อืม ผู้คนเรียกผมว่าอาไต ไตที่แปลว่าโง่เขลา พวกเขาบอกว่านั่นเหมาะกับผมแล้ว ประมาณนั้น สิ่งที่ผมรักมากที่สุดคือได้กินมัน มันโถ ร้อนๆ ยิ่งถ้าเพิ่งออกมาจากเตาร้อนๆแล้ว จะกี่ลูกก็กินไหว ผมเป็น ผมเป็นพวกชอบอาหารที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเพิ่มเติม คนก็เลยว่าผมมันผมโง่ ผมไม่เห็นด้วยนะ คนที่ทำแต่เรื่องโง่ๆซ้ำซากต่างหากล่ะ ที่สมควรถูกเรียกว่าโง่ อะไร อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมอ๋อโอเค นี่นี่คนแปล นี่นะครับ คายแสกดู โอเค นี่นะคนแปล วันนี้ได้ค่าตก วันนี้ได้ค่าตกปลามาเท่าไหร่กันมั่งเอ่ย เด็กๆ ได้เวลาอาหารแล้ว ฉันเอามันโถ ลูกหวานสุดอร่อยมาแล้ว อย่าได้ท้อใจไป อาได้ถึง อาได้ อาไต ถึงจะได้ไม่เยอะ แต่ก็ยังพยายามได้ดี ค่อยพยายามใหม่ให้ดี คราวหน้าก็ได้ ก็ได้ นี่เลย อา อาไต อาไต เอามันโถลูกใหญ่สุดไปเลย มันยังร้อนๆอยู่หน่อยๆด้วย ขอบคุณครับ ลุงลี่ ซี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 โอ้ เจ้ามันโถ โถ ลูกหวานแสนอร่อย มันโถจ๋า มันโถจ๋า ฉันรักเธอ เฮ้ย นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย ไอ้ ผู้หญิงนี่คือใคร เฮ้ย จะทำแบบนี้ไปอีกกี่ครั้ง ทำไมมามือเปล่าแบบนี้อีกแล้ว เออ หนู หนูเห็นคุณยายอายุมาก ที่หนูขโมยเงินแกมา แกตกใจกลัวมาก เพราะงั้น เพราะงั้น หนูเลยคืนเงินแกไปค่ะ ฮ่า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  จะตลก ไปหา จะตลกไปหน่อยไหม เป็นแมวขโมยแต่ดันคืนปลาเนี่ยนะ แหม แม่คนใจบุญสุนทาน ฉันละอยากจะขำให้ฟันร่วง กล้าดีนักนะ ขยะไร้ค่า แกอยากให้ฉันไปขอโทษยายแก่นั่นอีกคนด้วยไหมล่ะ หา โง่ชะมัดสมควร ไอ้พวกนี้ก็นินทานะ ก่อนหน้านี้ฉัน ต้องตาบอดแน่เลย ที่เก็บขยะไร้ค่าอย่างเธอ มาเลี้ยงได้เนี่ย นอกจากกินแล้วเธอทำอะไร อย่างอื่นเป็นมั่ง ยิงโง่ อย่ามาแพร่เชื้อความโง่ ของเธอกับฉัน แค่งานกากๆก็ทำไม่สำเร็จ ไอ้ขยะเอ้ย โอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่ายิงโง่ อย่าว่าเธอดิ ยิ่งเธอโดนมากเท่าไหร่ พวกเราก็ยิ่งโดนน้อยเท่านั้น ฮิฮิฮิ พระเจ้าโมโห จริงเว้ย ปั๊บ เฮ้ย เย็ดเค ยูเจ็บแฮะ ลุงลี่ครับ ได้โปรดยกโทษให้เธออีกครั้งเถอะครับ อาไต ทำไมถึงมาขวางข้า ขอโอกาสให้เธออีก อีกครั้งเถอะครับ แล้ว แล้วคราวหลังผมจะจับตัวใหญ่ๆ มาแทนให้นะครับ โอเคอาไต ฉันไม่ได้จะว่านายหรอกนะ แต่ นายมักจะช่วยเธอทุกครั้ง นายคิดว่าเธอแค่ ปลาของนาย นายคิดหรอว่าแค่ปลาของนายจะพอช่วยคนอื่นแบบนี้ได้เสมอ ถ้ากินนี่ ถ้าเกิดนี่เป็นครอบครัว นายกล้าที่จะกินข้าว จานน้ำ พักน้ำแรงคนอื่น ทั้งที่ตัวเองไม่ยอมทำงานหรอ นี่ไอ้หนู วันนี้ฉันจะปล่อยเธอไป เพราะอาไตขอไว้ และถ้าเธอยังทำตัวแบบนี้อีก แล้วก็ หึง ขอบคุณครับลุงลี่ เอ้ยอย่าลืมที่พูดละอาไต ถ้าให้ดีก็ขอปลายักษ์แพ็คคู่ละ ได้ยินไหม ครับ นี่หยุดร้องเถอะ โอ้ ยาโถ หยุด หยุดร้องเถอะนะ เจ็บแผลเหรอ พี่ไต พี่ไต การมีชีวิตอยู่อย่างนี้มันช่างเจ็บปวดเหลือเกิน ยาโถ ฉันให้ เดี๋ยวเธอกินเสร็จก็หายเจ็บแล้วล่ะ โอ้ย น่าสงสาร รีบกินเข้า เดี๋ยวมันเย็นแล้วจะไม่อร่อย พี่ไต ทำไมถึงใจดีกับฉันนักล่ะ ฉันใจดีกับเธอเหรอ อ้าว กินเร็วเข้า เธอจะได้ไม่หนาว แล้วแกะแปะ ไม่ เรามาแบ่งกันเถอะ ฉันไม่หิว เธอกินเถอะ ฮ่าฮ่า ของฉันน่ะ ฉันเอาเล็กน้อยน่ะ มากินด้วยกันเถอะ โอ้ งั้นฉันกินแล้วนะ เฮ้ย ค่อยๆกิน เดี๋ยวสำลัก ไม่มีใครมาขโมย ถั่วมันโถ พี่หรอกนะ พี่ไต ถ้าฉันโต ถ้าฉันโตเป็นสาวแล้ว ฉันขอแต่งงานกับพี่ได้ไหม แต่งงานกับฉัน อ่าฮะ เออ แล้วแต่ง แล้วอะไรคือแต่งงาน อะ แต่งงานก็คือฉันเป็นเป็นภรรยาพี่ และจะคอยดูแลปฏิบัติพี่ตลอดไปไงล่ะ กลับคำไม่ได้แล้วนะ งั้นตอนนี้ฉันก็เป็นคู่หมั้นของพี่แล้ว ในอนาคตกรุณาดูแลตัวเอง ดูแลดิฉันดีๆด้วยนะคะ คู่หมั้น เอ้า ได้เลย งั้นจากนี้ฉันจะแบ่ง มันโถให้เธอทุกวัน ไหนๆก็กินเสร็จแล้วไปตกปลากัน ค่ะ ไปกันเถอะ สาวน้อย รอก่อน สาวน้อย เป็นหนูจริงๆด้วย คุณยาย มีอะไรให้ช่วยหรอคะ เด็กน้อย อย่ากลัวไปเลย ฉันมาที่นี่เพราะ จะขอบคุณเธอ ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นหรอกค่ะ เพราะเงินของคุณยายหนูเป็นคนขโมยมาเอง ย่าโถ อย่าพูดจาเพ้อเจ้อสิ ถ้างั้นแล้วทำไมหนูถึง คืนเงินให้ยายล่ะจ๊ะ หนู หนูก็เห็นคุณยายตกใจและเป็นกังวลมาก หนูเลยคืนมันค่ะ อย่าตีเขานะครับ นะคะ ถ้าคุณยายอยากตี ก็ตีหนูแทนเถอะ ฉันรู้ว่าเธอเป็นเด็กที่ดีและซื่อสัตย์ เด็ก ๆ เด็กดี ๆ อย่างหนูไม่ควรมาทนทรมานในที่แบบนี้ เด็กน้อย เธอคงผ่านเรื่องไม่ดีมาเยอะสินะ หนูอยากมาอยู่กับยายไหม ยายสามารถให้ชีวิตที่ดีและการศึกษาให้หนูได้นะ